โครงการจัดการความรู้ด้านศิลปวัฒนธรรมและภูมิปัญญา เพื่อยกระดับสู่เศรษฐกิจสร้างสรรค์ ว่าวอีสานบุรีรัมย์ ประจำปีงบประมาณ 2566 1. ศึกษารวบรวมองค์ความรู้เกี่ยวกับว่าวอีสานบุรีรัมย์ 2. เพื่อให้นักศึกษา บุคลากร ชุมชน มีส่วนร่วมในการอนุรักษ์สืบสาน เผยแพร่วัฒนธรรม และภูมิปัญญาว่าวอีสานบุรีรัมย์ ดำเนินการโดย เก็บข้อมูลทุติยภูมิ ภาคเอกสาร สืบค้นจากอินเทอร์เน็ต ข้อมูลปฐมภูมิ เก็บโดย 1. คณะผู้ดำเนินโครงการ ออกพื้นที่สัมภาษณ์ ผู้เชี่ยวชาญ ปราชญ์ด้านการทำว่าวอีสานจังหวัดบุรีรัมย์ 2. นักศึกษาช่วยเก็บข้อมูลในชุมชนของนักศึกษา ผลการดำเนินโครงการพบว่าข้อมูลเรื่องว่าวอีสานบุรีรัมย์ด้านเอกสาร มีผู้เขียนไว้จำนวนน้อย การสืบค้นทางสื่ออินเทอร์เน็ต พบว่าข้อมูลด้านว่าวอีสานบุรีรัมย์มีกล่าวไว้ในลักษณะประวัติความเป็นมาของการเล่นว่าวของภาคอีสาน ความเชื่อเกี่ยวกับว่าว ประเภทของว่าวที่เล่นในภาคอีสาน ส่วนข้อมูลจากการออกพื้นที่สัมภาษณ์ผู้เชี่ยวชาญ ผู้มีทักษะด้านการทำว่าว พบว่าคนที่มีความรู้ความสามารถด้านการทำว่าวและชื่นชอบในการเล่นกีฬาว่าวมีจำนวนน้อย กระจายอยู่ทั่วไปในจังหวัดบุรีรัมย์ ข้อมูลเรื่องว่าวแบ่งเป็นด้านๆดังนี้ ด้านประวัติความเป็นมาของว่าวอีสานบุรีรัมย์ คนอีสานบุรีรัมย์รู้จักการเล่นว่าวมาตั้งแต่โบราณ เช่นเดียวกับภูมิภาคอื่นๆ ไม่สามารถบอกได้ว่ามีมาตั้งแต่สมัยใด มักเล่นกันในฤดูหนาว คือราว เดือนพฤศจิกายน ธันวาคม เข้ามกราคม จนถึงกุมภาพันธ์ของปีถัดไป เพราะช่วงนี้จะเป็นช่วงของฤดูที่มีลมมรสุมพัดผ่านภูมิภาค ด้านความเชื่อเกี่ยวกับการเล่นว่าวอีสานบุรีรัมย์ แยกเป็นประเด็นได้ดังนี้ 1. บางคนเชื่อว่าการเล่นว่าวเป็นการเสี่ยงทายหรือบวงสรวง
เออ เอออันนี้เสียงแบบ
โดยเชื่อว่าหากปีใดลมดี
เออผมว่าเสียงไม่นี่เนาะผมว่าเสียงไม่นี่โอเคเลย
ว่าวขึ้นสูง ติดลมบนได้ตลอดทั้งคืน
แสดงว่ามันแล้วแต่คน
ปีถัดไป
เรียก
ฟ้าฝนจะดีข้าวปลาอาหารจะบริบูรณ์
สนูแต่บางที่ก็เรียกว่าธนู โอ้
2. บางคนกล่าวว่าการเล่นว่าวเป็นการสื่อแจ้งถึงเทพพญาแถนที่อยู่ข้างบน ซึ่งบางท้องถิ่นจะมีความเชื่อว่าการจุดบั้งไฟเพื่อขอฝน
โอ้
การเล่นว่าวเพื่อให้ฝนหยุด
มันไม่มีตำบลเขมร
3. อีกความเชื่อหนึ่ง
มันเป็นตำบลเดียวกันตำบล
ของชาวถิ่นคนไทยเชื้อ
โอ้เสียงอย่าง
อีสานหมด
สายเขมรในจังหวัด
นี้
เสียงหลาเสมา
บุรีรัมย์ บางชุมชน
ก็ช่าง
เชื่อกันว่าการชักว่าวขึ้นให้ติดลม
ช่างว่าว รับไปมากช่างว่าวนักร้องนักว่าว
และเสียงของสนูหรือ
เวลามันขึ้นไปข้างบนมันได้
คนไทย
ธนู
ต้านกับลมมัน
อำเภอเมืองติดอำเภอ
ที่
ก็จะเสียงอย่าง
เมืองไป
โหยหวน
นี้ใช่ไหม
หมดเลย
มีความหมายว่าเป็นการสร้างกรรม
อำเภอละสองคนสองคนสองคน
ดังนั้นเมื่อเลิกเล่นจึงนิยมตัดว่าวทิ้ง
เออเสียงมันแตกต่างกันเด็
ซึ่งถือว่าเป็นการตัดเวรตัดกรรมออกไป 4. บางกลุ่มเชื่อว่าถ้าปีใดมีคนเล่นว่าวสนูมาก
โอ้อันนี้ของมาเลเซีย
ในปีถัดไปข้าวปลาอาหารจะอุดมสมบูรณ์ 5. บางความเชื่อว่าเป็นการเสี่ยงทายเรื่องการค้าขาย ว่าถ้าว่าวที่เล่นติดลมบนอยู่นานถึงสว่างได้ จะค้าขายดี ส่วนประเภทของว่าวอีสานบุรีรัมย์ ชาวอีสานบุรีรัมย์นิยมเล่นว่าวเช่นเดียวกันกับภูมิภาคอื่นๆส่วนใหญ่ เป็นผู้ชายเล่นมากกว่าผู้หญิง เรียงตามความนิยม ว่าวที่นิยมเล่นกันมากที่สุดได้แก่ ว่าวสองห้อง หรือว่าวแม่ลูก ภาคกลาง เรียกว่าวดุยดุย ต่อมาก็เป็นว่าวจุฬา ว่าวอีลุ้ม เป็นต้น ส่วนว่าวประเภทอื่นก็เล่นบ้างแต่ไม่มากนัก การทำว่าว วัสดุอุปกรณ์ที่ใช้ทำว่าว การทำว่าวต้องใช้ทักษะความชำนาญประสบการณ์
ไอ้ที่เฮ็ดขายนี่คือประมาณ
เพราะถ้าทำว่าวไม่ได้สัดส่วน
7-8 ปี แต่ไอ้เล่นมาแต่น้อยพุ่นล่ะ
ว่าวจะไม่ขึ้นหรือขึ้นได้ไม่ดี
บ่เคยเฮ็ดขายจ้าเทื่อ
วัสดุอุปกรณ์หลักที่ใช้ทำว่าวได้แก่
ก็แล่นอยู่นี่ประจำเลย แล่นกับลูกกับหลานเป็นเบิดลูกหลาน
ไม้ไผ่ เชือก กระดาษ ผ้า และกาว 1. ไม้ไผ่ ช่างทำว่าวอาจใช้พันธุ์ไม้ไผ่ไม่เหมือนกัน แล้วแต่ท้องถิ่น แต่การเลือกไม้ไผ่ต้องใช้ความชำนาญดังกล่าวแล้ว นอกจากไม้ไผ่แล้ว สิ่งที่ใช้แทนไม้ไผ่ได้แก่ ก้านลาน ก้านหมาก ก็สามารถทำได้เช่นกัน แต่ไม่นิยม 2. เชือก ใช้มัดเพื่อยึดตัวไม้ให้ติดกันแน่น และใช้ในการวิ่งว่าว ดึงว่าวขึ้นท้องฟ้า 3. กาวลาเท็กซ์ กาวยาง เพื่อติดตัวกระดาษว่าวให้แน่น 4. กระดาษว่าว ปัจจุบันมักใช้กระดาษถุงปูน หรือกระดาษแก้ว หรือกระดาษชนิดอื่นๆ แต่ไม่นิยมมากนัก ส่วนประกอบอื่นที่อยู่ในตัวว่าวอีสานบุรีรัมย์
อันนี้เป็นการควง
ที่เรียกกันว่าสนู
แอกนะครับ หรือว่าสนูบางแห่งเรียกว่าธนูว่าว
ธนู ชนู หรือแอก เป็นสิ่งเดียวกัน
นายณรงค์อุไรแข
เพียงแต่เรียกชื่อต่างกันแต่ละท้องที่
เซียนว่าวของจังหวัดบุรีรัมย์นะครับเนี่ยเสียงมันจะออกมาประมาณนี้นะครับ
คืออุปกรณ์ที่ติดอยู่กับตัวว่าวเวลาว่าวขึ้นสู่ท้องฟ้าแล้ว
ความยาวประมาณโอเคครับผม
ว่าวจะมีเสียงดัง ว่ากันว่า ฟังแล้วมีความไพเราะ
เสียงมันแตกต่างกันเด็
หรือบางคนฟังแล้วเป็นเสียงโหยหวนก็มี วัสดุอุปกรณ์ที่ใช้ทำสนูมีหลายอย่างแตกต่างกันไป เช่น ในอดีตทำจากหวาย ใบตาล ก้านตาล ใบลาน ก้านลาน ปัจจุบันนิยมทำจากแผ่นพลาสติก ส่วนตัวยึดโยงสายสนูเข้ากับเชือกไม้ไผ่ทำจากขี้ผึ้ง หรือภาษาถิ่นอีสานมักเรียกว่าขี้สูตร นำมาจากรังผึ้งชันโรง ในภาษากลางจะมีความเหนียวติดแน่นมาก แนวทางการสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับว่าว การสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับว่าวจากการสัมภาษณ์พบสรุปรวมได้ดังนี้ 1. การเพิ่มมูลค่าโดยการปรับขนาดของว่าวตามความต้องการของผู้ซื้อ คือทำว่าวขนาดใหญ่ ขนาดกลาง หรือขนาดเล็ก 2. การปรับสีสัน ลวดลายในตัวว่าว คือทำว่าวให้มีสีสันลวดลายแปลกตา สวยงาม น่าสนใจ สามารถเพิ่มมูลค่าให้กับว่าวได้ 3. เพิ่มความคงทนให้กับตัวว่าว คือใช้ผ้าแทนกระดาษ เนื่องจากผ้าจะมีความคงทนกว่ากระดาษ และมีราคาสูงกว่าว่าวที่ทำจากกระดาษ 4. เพิ่มมูลค่าโดยการทำว่าวเป็นของที่ระลึก เช่น ว่าวที่ทำจากผ้าไหม ผ้าคราม ทำเป็นรูปว่าว ทำหมอนเป็นรูปว่าว ทำพวงกุญแจขนาดเล็กเป็นรูปว่าว ทำเสื้อสกรีนเป็นลายว่าว นอกจากนั้น การส่งเสริมช่องทางการจัดจำหน่ายว่าวในลักษณะการทำเพจเกี่ยวกับว่าว เป็นยูทูบเบอร์สร้างสตอรี่เกี่ยวกับว่าว ก็เป็นการสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับว่าวได้เช่นกัน การเผยแพร่การทำว่าวอีสานบุรีรัมย์ จังหวัดบุรีรัมย์มีการเผยแพร่ประเพณีเกี่ยวกับว่าว โดยจัดงานว่าวประจำปีของจังหวัด ที่อำเภอห้วยราช จังหวัดบุรีรัมย์ คืองาน ประเพณีมหกรรมว่าวอีสานบุรีรัมย์ ในงานจะมีการโชว์ว่าวทุกประเภท ประกวดแข่งขันว่าวประเภทต่างๆ วิ่งว่าว วาดลวดลายบนตัวว่าว มีการแสดงดนตรี รำวง แสดงสินค้า เป็นต้น ด้านข้อเสนอแนะเกี่ยวกับว่าวในสถานการณ์ปัจจุบัน ผู้ทำว่าวเสนอว่า ควรมีการจัดประกวดแข่งขันเกี่ยวกับการทำว่าวแบบดั้งเดิม แบบประยุกต์ ในงานต่างๆที่ดำเนินการได้ เพราะจะเป็นการส่งเสริม สนับสนุน เผยแพร่วัฒนธรรมประเพณีเกี่ยวกับว่าว และประชาสัมพันธ์ ส่งเสริมการท่องเที่ยวของจังหวัด ให้เป็นที่รู้จักอย่างแพร่หลายต่อไป